ว้า
โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะอยู่ในรายการเสียงตามสายค่ะ
เสียงตามสาย
แล้วก็แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ เราเปลี่ยนเพศนะคะเป็น
ฮะเปลี่ยนเพศคืออะไร
นี่ค่ะ คราวที่เราเป็นผู้หญิงไง
อ๋อ
ไม่ใช่ว่านี่ไปแปลงเพศมานะคะ
ค่ะ
แขกรับเชิญของเราค่ะตบมือพี่บอส โอ้ย
อ๋อไม่ใช่
ใหญ่อะไรเบอร์นั้น
<laughs> สวัสดีครับเอ่อชื่อบอสครับจากช่อง BossKerati
วันนี้นะคะจะมาเป็นผู้โชคดีได้เล่นเกมเสียงตามสายนะคะโชคดีมาก มีแต่แบบว่า
นี่นี่โชคดีเหรอ
ใช่
เคยตามย้อนดูรู้สึกโชคร้ายมากเลย
ไม่นะคะคือโชคดีนะคะ ก็วันนี้เนี่ยต้องถามก่อนเหมือนที่เราถามทุกๆคนเลยว่า วันนี้มันน่าจะได้กี่คะแนนคะจากห้าคะแนน
ไม่โดนลงโทษคือสาม
ใช่
เอาไปสองพอ สองไม่โดนลงโทษได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะถ้างั้นสามถ้างั้นสามโอเค
สามค่ะ
สามสาม
กติกาคือว่าถ้าเกิดว่าได้มากกว่าสามอ่ะ
อืม
คนที่ต้องไปทำนั่นทำเนี่ยคือนี่แทน
อ๋อสี่สี่ขอเผื่อพลาดหนึ่งอัน
หรอ
ใช่
วันนี้เนี่ยคงแอริกะคงรอดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าคอมเมนต์ที่น้องๆส่งเข้ามาเป็นโค้ดลับในแต่ละอันคือยากมาก โอเคค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่บอสด้วยนะคะ
ตายแล้ว
อย่าลืมแฮชแท็กทีมพี่บอสแล้วก็ช่วยเชียร์นางด้วยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวจะไปตอบ
ข้อแรก ไปค่ะ
อุ้ยแบตหมด
อืม
รอเล่นรอเล่น
ไปค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งได้คำว่า
บ้าปะเนี่ย
จากน้องวินนี่อะไรสักอย่าง โทรหาใครดีคะพี่บอส
ซันแบรี่
เปิดเสียงได้อีกป่ะ การตัดสาย
ซันตัดสาย ซันตัดสาย S S The Snack เฮ้ย S S บอส
เออ
เออมึงรู้จักพวก เอ็ม ซี เอ็น ใช่ปะ
เอ็ม ซี เอ็น
เอ็ม ซี เอ็น เนี่ยที่แบบว่าเวลาไปทำ YouTube แล้วมันต้องแบบหักหักตังค์แล้วช่วยโปรโมทนั่นน่ะ
อ๋อทำไมหรอ
เออเออมันมีคนเข้ามาทักมาเว้ยแล้วมันบอกว่าเนี่ยเออมันมันจะให้สปอนเซอร์แบบ สองร้อยบาทต่อคลิปอะมึง
สองร้อยบาทต่อคลิป
เออใช่สองร้อยบาทอะ
แล้วยังไงวะ
แล้วมันแบบมันมันมึงคิดว่ามันเป็นไงวะ มันมัน
สองร้อยบาทต่อคลิป
เออมัน
คิดว่าไงอ่ะ
มึงคิดว่าไงอะมันแบบ มัน crazy ป่ะวะ
อ่าเอางี้ หนึ่งร้อยคลิปมึงได้เท่าไหร่
ฮะ
เอาสิบสิบคลิปมึงได้เท่าไหร่
สิบคลิปได้สองพันมึงมึงคิดว่ามันเป็นยังไงวะแบบมึงมึงรู้สึกไงวะ
คลิปหนึ่งอ่ะมึงใช้หมายหมายถึงว่าอาทิตย์หนึ่งมึงใช้เวลาทำเอ๊ะอาทิตย์หนึ่งมึงทำลงได้ลงลงลงได้กี่คลิป
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นี้สองสามคลิป
อืม
เออเออมึงมึง
คือจริงๆแล้วอ่ะ
มันมันมันแรงว่ามึงว่า
สปอนเซอร์มันอ่ะ
ไอ้เหี้ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ตอนนี้มึงอยู่ในรายการเสียงตามสาย
เสียงตามสาย
คือกูต้องโทรมาเว้ยแล้วให้มึงพูดคำว่าบ้าปะเนี่ย
ภายในเวลาหนึ่งนาที
แล้วกูพูดไปยังวะ
มึงไม่พูดเลยเว้ย โอ้สองร้อยบาทต่อคลิปทำไมไม่พูดมาปะเนี่ยโอเคเอสขอบคุณมากเดี๋ยวไว้คุยกัน
บายบายจุ๊บจุ๊บอเมริกา
บ๊ายบายจุ๊บ
จุ๊บมันยากกว่าที่คิดเยอะมากอะไอเกมเนี้ย
โอเคค่ะไม่เป็นไรไปต่อกันค่ะข้อที่สอง
อุ้ยเดี๋ยวก่อนคำสั้นๆมันอันตรายอะ
ว้า
โอ๊ยโอ๊ย
จีบเราปะเนี่ยโทรหาใครดีคะที่จะมี potential ที่จะพูดคำว่าจีบเราปะเนี่ย
จะโทรไปหาเบบี้โมจิโกะโมโมว่างเปล่า
ว่างจ้าว่าไง
เออไปดูหนังกันป่ะ
ฮะ
เออไปดูหนังกันป่ะช่วงนี้พี่รู้สึกโสดมากเลยอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ อ๋อ
พี่ทำอะไรเนี่ย
กินข้าวเปล่ากินข้าว
ไม่ไป
ไม่ไปเหรอ โหเสียใจยังเลยอ่ะ
อะไรวะ
หืมเออแบบจะชวนแบบไป เดทอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เออไม่ไม่ ไม่ อืมยังไงอ่ะรู้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกพี่เป็นอะไรเนี่ยรู้สึก
ฮะ
อะไรวะเนี่ย
พี่ นี่นี่พี่กำลังทำอะไรอยู่นะโมเข้าใจปะ
เข้าใจว่าพี่กำลัง
กำลังอะไรกำลังอะไรนะ
อ่อย
กำลังอ่อย มันมันมีคำอื่นไหม
พี่หน้าหม้อ
พี่หน้าหม้อเหรอ
พี่ไม่เจ้าชู้อ่ะ
โอ๊ย
โม โม
อีกแล้ว
มันรู้แล้วอ่ะ โมวันนี้แกต้องพูดคำว่าจีบเราปะเนี่ยให้พี่บอสนะ
ทำไมโมไม่ช่วยพี่เลย
พี่บอสเขาอุตส่าห์จะจีบโมนะทำไมแบบไม่สนใจกันเลยอ่ะ
จีบเราปะเนี่ยทันปะ
เอ้ย
ไม่ทันแล้ว
อะไรของมัน
ไม่ทันแล้ว
โอเคขอบคุณน้องโม
โอเคค่ะ
เสียใจมากบ๊ายบายขอบคุณครับเฮ้ยหนึ่งคะแนนยังไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
โอเคพร้อมละตอนนี้
ข้อที่สามข้อที่สาม
ซานโทรมาพอดีนะครับ คำว่าอะไรคำว่าอะไร อย่าร้องไห้นะ
อย่าร้องไห้นะ บายค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่บอส
เออซานทำอะไรอยู่อ่ะ
จ้าเมื่อกี้กินสายเมื่อกี้กินสายว่าไง
อ๋อเหรอเหรอเออแบบ พี่พี่ไม่โอเคอ่ะทำ YouTube แบบพี่ว่าพี่จะเลิกทำว่ะ
เฮ้ยทำไมวะ
แม่งแบบ มันมันเข้าเนื้อเยอะไปนิดนึงเว้ย
นี่นี่อัดคลิปแกล้งพานปะเนี่ย
ไม่มันนานมันเยอะไปเว้ยแบบ ทำงานมามันไม่คุ้มเลยอ่ะ
ร้องไห้เหรอพี่บอส
มัน ไม่ค่อยโอเคอ่ะ
ร้องไห้แบบรักกันจังเลยพี่บอสพี่บอสมามามาดูไหมก่อนจะบินไปจีน
อ๋อ ไปเถอะไปเถอะ ไม่พี่ทำไงดีวะพี่ต้องทำไงดีวะซาน
พี่บอสอัดคลิปแกล้งพานชัวร์เลยไม่เชื่อ
ทำไมโอ้โหแล้วมันมันจะมาแก้อะไรตอนนี้วะ
อะไรเหรอไม่จริงจังเหรอเนี่ย บอกไม่ใช่ละ
ตอนนี้ซานอยู่ในรายการ
รายการอะไรอ่ะ
รายการอะไรดีนะพูดคำว่า
อ๋อ เออรายการที่น่าไปออกที่สุดอะพี่แอร์
อย่า โอเคซานต้องพูดคำว่า
เออ
อย่าร้องไห้นะ
อย่าร้องไห้นะซานทำไมไม่ปลอบพี่เลยซาน
ตอนนั้นซานเคยได้คำนี้
ซานทำไม
ก็ไม่เชื่อนะ
ซานเคยได้คำนี้จำได้ไหม พี่คิมสปอนเซอร์ยกงานหมดเลยอ่ะ
ทำไมต้องระแวงขนาดนี้ซาน
พี่บอยไม่น่าสงสารหรอ
ไม่รู้ว่าประสบการณ์มันสอน
ขอบคุณน้องซานนะคะที่ไม่ช่วยอะไรเลย
เออซานซานไม่เชื่อพี่เลยเลยเหรอเมื่อกี้
ไม่ไม่เชื่อเลย
ทำไมอ่ะ
พี่บอสก็เคยบอกอยู่แล้วว่าว่าว่าทำขำๆอ่ะว่าทำแบบไม่ใช่รายได้ไม่เอาอะไรอยู่แล้วไง คงว่าไม่ไม่ไม่น่าจะมาเสียใจอ่ะ
ลืมเนาะว่าเคยพูดอะไรไว้ลืมไปแล้วเราทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆอ่ะ
เออ เราทำอะไรเขาไม่ได้จริงโลกออนไลน์สอนให้เขาแข็งแกร่ง
พลาดพลาดพี่บอส
ขอบคุณน้องซานมากนะ
อ่ะขอบคุณซานมากครับ
บ๊ายบาย
บายบาย
เอ้ย
คนบนโลกออนไลน์มันไม่เหมาะกับการเล่นเกมนี้ผมบอกเลย มันไม่เหมาะจริงๆ สี่คำที่สี่ครับ
คำจากทางบ้าน
น่ากลัวว่ะ
อืม
จากน้องจาจี Love Love Ever
Lover Love โทรหาใครดีคะ
พี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งจากช่อง Review Man
โอเค
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง ไอไอดอกไม้ที่มันแบบว่าหน้าเหมือนหัวใจนี่มันใช่ดอกหน้ารัวป่ะมันมันชื่ออะไรนะ
ว่า ดอกที่อะไรนะ
ที่มันเป็นรูปหัวใจอ่ะมันมันชื่ออะไรนะที่มีก้านสีเหลืองๆอ่ะดอกไม้อะไรนะ
หน้าวัว
อ๋อหน้าวัวหน้าวัวที่จะแบบเวลาเราแบบรู้สึกไม่ปลอดภัยป่ะเจอผีป่ะ
อันนั้นน่ากลัว
อ๋อ yes yes ตอนนี้คุณอยู่ในรายการเสียงตามสายครับ
เสียงตามสาย โอ้ยเกลียดอ่ะ
ทุกคนไม่รู้ตอนนั้นมีใครบ้าง
อะไรนะตอนตอนนี้เหรอมี
ไม่รู้โทรมาเออเออ
มีเยอะมากเลยพี่
เกือบสี่สิบคนอ่ะตอนเนี้ย
เอ่อในในห้องส่งอ่ะพี่คนเยอะมาก
โอ้โทรมาได้จังหวะบอกนี่กำลังปั่นจักรยาน
อ๋อเหรอเหรอโอเค ได้ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ได้เดี๋ยวไว้เจอกันครับหนึ่งคะแนน
จริงๆนี่ก็แบบว่าไม่อยากจะให้เลยนะคะข้อนี้แต่ว่าถือว่าเขาทายเร็วแล้วกันแล้วก็ให้
เร็ว เร็ว
ในความในความต้องใช้อุตสาห์ดอก
สิบวิป่ะ
ดอกหน้าวัว
สามสิบวิ
เออ
สามสิบวินั่นเอง
ดอกหน้ากลัวโอเคอ่ะ
ดอกน่ากลัว
ให้นางให้ทางไปนะคะหนึ่งคะแนนนะคะ หนึ่งคะแนนแรกนะคะได้ตอนข้อที่สี่
ขอหกอันได้ป่ะจะได้ได้สามคะแนน
ไม่ได้สิคะข้อต่อไปค่ะข้อสุดท้ายแล้วยังไงก็โดนทำโทษอยู่ดี
อ้าว โอ้
นกอดีต
นกก็ดิ
Never Give Up Channel ส่งมานะคะนกอดีตจะโทรหาใครคะ
ต้องแต่ง
เออว่างครับว่างไงครับ
อยู่บ้านนะครับ คืออย่างนี้ คือแบบ พี่อะไปคุยกับผู้หญิงคนนึงเลยอะแล้วแบบว่าเขาแบบว่าไม่ไม่ค่อยรับโทรศัพท์อะไรเงี้ย แบบมันมีอาการภาษาวัยรุ่นก็ใช้คำอะไรกันบ้างปะแบบอาการเนี้ย
ครับ เออวัยรุ่นโดนทิ้ง
หรอ อ๋อ โดนทิ้งเหรอโดนทิ้งมันเก่าอ่ะ มีคำแบบเจ๋งๆกว่านี้ปะ
โดนเท่ตัวโดนเท่
โดน โดนเทเหรอ โอ้ มันถ้าเกิดอยากจะ
อะไรเล่นเกมอะไรอยู่หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่อยากรู้ว่ามีคำอะไรอีกบ้างวะ
มีอะไร
มีมีคำอะไรที่แบบอารมณ์ประมาณเนี้ยแบบแต่มันแต่มันเข้าใจมากกว่านี้
โดนทิ้งโดนเท
เออ มีแบบมีคำอื่นอีกปะ คำที่แบบว่าเหมือนแบบว่าคนเขามาหาเราแล้วแบบอุ้ยเขาเขาหายไปอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ อ๋อ นกไง
เออนกนกนกไงนะ
ฮะ
นกนกนก ได้ปะใช่ปะ
เฮ้ยให้ให้ให้
ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ
เสียงตามสายนะคะ ต้องแต้งจะพูดคำว่านกอดิในเวลาหนึ่งนาที
นกอะไรนะฮะ
นกอดินก
นกอะดิ นกอะดิ
นกอ่ะก็นกอ่ะ
นกก็ดิโอ้โห
ก็ต้องขอขอบคุณ
โอ้โห
ต้องแต้งมาก
ขอบคุณต้องแต้งมากนะครับที่ทำให้พี่ได้ตั้งหนึ่งคะแนนนะครับพี่ฝ้ายบอกว่ากินลาบอยู่จริงป่ะครับ
พอกินมาม่าครับ
กินมาม่าอะไรครับ
กินมาม่าครับ
โอเคค่ะเราจะปล่อยน้องไปแล้วนะคะ
โอเค ได้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ น้องๆทุกคนจะได้ enjoy ไปกับ part การโดนลงโทษของแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ โอ้โหดีมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ยจะโดนอะไรเนี่ยก็ตามมาดูกันเลยค่ะ
ต้องให้จีบผู้หญิงใช่ป่ะ
ใช่
คือถ้าเกิดได้ไลน์หรือเบอร์นี่ถือว่าจีบผ่านป่ะ
ถือว่าพีคมาก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แค่อยากจะแค่อยากจะเห็นการเข้าไปชาร์จจีบผู้หญิงสักคนหนึ่ง ได้ไหมอะคะ
หาเหยื่อแป๊บนึงนะครับ
ได้ค่ะ วันนี้เป็นแบบสไตล์ไหนดีคะ คนที่เข้าไป
เอาสวยสุดในนี้
เออ
เอาสวยสุดในนี้แต่ไม่เอามากับผู้ชายนะเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
เฮ้ย คนนั้นไง คนที่เขานั่งอยู่อ่ะ
เขาน่าจะนั่งรอเขาอยู่อะครับ
<laughs> ตอนนี้แอริกากับพี่บอสได้เหยื่อแล้วนะคะ เดี๋ยว
ได้เหยื่อแล้วได้เหยื่อแล้ว
โต๊ะข้างหลังเราอะค่ะ ตรงเนี้ยเดี๋ยว
ไกลๆนะครับไม่ไม่รู้เขาจะเห็นเราหรือเปล่านะครับ
เราจะส่ง เราจะส่งพี่บอสไป รอยังเนี่ย
ขอยัง
โอเคอะ
ขอยังจีบจีบจีบได้ปะถ้าหน้าตาอย่างนี้จีบได้ปะ
เออ ได้อยู่
ได้นะโอเค
ได้อยู่ โอเค ตื่นเต้นมาก เราตื่นเต้นแทนนะคะ เราไม่ได้ไปกับเขา แต่ว่าเราก็ตื่นเต้นนะคะ
ฝากไว้ก่อนแอร์
<laughs>
Maybe that's exactly how he มาน่ารักเนี่ย ขอไลน์ได้ไหมครับ มีแฟนกันแล้วใช่ไหมครับอ๋อ ได้ครับ ขอคุยเรื่องธุรกิจได้นะครับขายตรงอะไรอย่างเงี้ยแบบ ขายปอร์เช่อยู่นะครับโอเคครับผมขับ Honda Wave ร้อยอยู่ครับ อ๋อเป็นปอร์เช่นะครับโอเคได้ครับขอบคุณมากครับเออ
เนี่ย
เกือบได้ขับปอร์ชแล้วไหม
ถือว่า
ว่า
ผ่าน
ผ่านไหม
เราให้นะคะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ได้ข่าวว่าไปเราหนีเขาก่อนค่ะ
<laughs>
<laughs> ได้ข่าวว่าเขาบอกว่ามีแฟนแล้วอะ
เขาบอกว่ามีแฟนแล้วอ่ะ
โอ้ย
เสียใจเขาบอกว่าเขา ขายพอชอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่เขาบอกเขาเป็นเขาทำธุรกิจอยู่เขาขายพอช
โอ
เราก็เลยบอกเขาว่าเราขาย
้
Honda Wave เอ้ยเราขับ Honda Wave ร้อย
โอ้ย
เขาก็เลยบอกว่าลองสนใจมาซื้อพอชไหม
เดี๋ยวการเล่นเสียงตามสายเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ขึ้นมาจริงๆก็
ก็ก็
ก็ได้
ก็ไม่นกไงครับ
เออ
<laughs>
โอ้โหยอมใจอ่ะอันนี้คือแบบ ถือว่าให้เลยนะต้องแบบกราบนะคะกราบพี่บอสที่มีความแบบมั่นหน้ากล้าเข้าไปจีบสาวมากคือถ้าเป็นอีนี่คือนี่ไม่ไปแน่นอนนะคะ
โอ้ยเหงื่อตกเลยเห็นไหมหน้ามันเลย
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกใจเต้นรัว
ให้เขาแสงหน่อย ก็รู้สึกว่า เขามองหน้าแบบเวอร์มาก อย่างเงี้ย <gasps> โอเคก็เป็นบทเรียนนะครับว่าถ้าเกิดเข้าไปขอเบอร์สาวใครแล้วสาวทำหน้าแบบ <gasps> อย่างนี้ก็ไม่ต้องเข้า
คนนี้ค่ะ รอรอโดนจีบอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะกับการลงโทษแขกรับเชิญของเรานะคะวันนี้เนี่ยสนุกมากเลยค่ะสนุกตรงที่ว่าเราไม่โดนลงโทษเองนะคะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
มา มาแก้แค้นได้ไหมครับ
โอ้ย
ขอมาซ้ำอีกรอบได้ไหม
ได้ค่ะแต่ว่าเหมือนเดิมนะคะก็ยังสามคะแนนอยู่ถ้าเกิดจะให้แอริกาต้องแบบไปทำอะไรลำบากตรากตรำเนี่ยก็ต้องได้สามคะแนนหรือได้มากกว่าสาม
เดี๋ยวจะไปคิดบทลงโทษเตรียมเตรียมมาเลย
ไม่เอาแบบโดดตรงโดดตึกอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะเทปเทปเดียวจบแล้วไม่ได้ถ่ายต่อไม่ได้นะคะ
เอา โอเค
วันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากตบมือ
เฮ้
ขอบคุณพี่บอสมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็เนี่ยนะคะนานๆทีนะคะจะมีชายหนุ่มมาทำให้เราแกล้งนะคะวันนี้เนี่ยก็หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้มากแล้วก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมแวะเวียนไปที่ช่องของนางด้วยนะคะโปรโมทค่ะ
ครับ ครับ เย่ช่อง BossKerati นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นอ่านข่าวตลกๆนะครับแล้วก็มีแบบว่าพูดหน้ากล้องและ vlog อะไรพวกนี้นะครับฮ่าๆทั้งหลายไปติดตามดูได้
ใช่ก็อย่าลืมไปติดตามดูกันนะคะสำหรับคราวหน้าเนี่ยอยากจะให้เราชวนใครมาแกล้งหรือว่าอยากให้แขกรับเชิญคนต่อไปเป็นใครก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
อืม
subscribe ให้แอริกากันด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บายอ๋อเดี๋ยวก่อนคลิปที่ช่องผมมามีแอริกะไปเล่นด้วยนะครับเกี่ยวกับความเกรงใจไปดูด้วย
ใช่อย่าลืมตามไปดูพวกเราด้วยนะครับ
บอสระบาย โอเคได้ครับบ๊ายบาย